สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยปทาครับพี่น้องครับ
ออกจะได้มาออกเจ็ดร้อยวันนี้ เบิดตัว
วันนี้มีรำถวายครับศิลปินกำลังจะ ไปรำถวายครับ
แต่ว่าผู้ลางคน มีคนคือหอดหลายอยู่
เห็นแล้ว มานะน้อย
นั่งเอกของสนามวัด
โอ้บักกูไปมี
มีหลายอยู่
อย่าภาษาจะ
เออ
อบอุ่นใจพี่น้อง
อบอุ่นใจพี่น้องทางสกลโดนๆมาพอกัน
มาครับ
เอาวันที่หาเด้อ
อาทีมทีมงานเรากำลังจะออกไปแล้วนะแล้วก็ไปรำถวาย
โอ้อ่ะนี่ไง
ยังต่อคิวกันวันเป็ดบัดนี้
ทีมงาน นำทีมโดย
แม่ปี
ปิยพร
เมืองยโส
ครับผม
นางเอกตลอดกาล
นางเอกตลอดกาล
พูนตั้งแต่พี่มอดมาท่านได้เกิดพุ่น แม่ปีนี้เป็นนางเอกตั้งแต่พี่มอดยัง
เริ่มรำถวายแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยแม่ชายต่อของน้องไว้ไว้มามองจ้องเด้อเสียเปล่าหนูเป็นสาวหน้าตาจ้องใจแฟนว่าน้องแน่นไม่วองกันใหญ่ไปสิมามุ่งมาบ่ฉันเด้อพี่มองดีหรือพ่อคนเก่งไม่รักอย่าเบ่งมองตาทน ไม่รักอย่ามองสิคนในตาชอบคนสับปนเสียจริงผู้หญิงเขาไม่เสียง่ายยอดชายหมายจ้องแต่ฉันต้องเอาดูตาเป็นมันถ้าหากไม่รักฉันจะมามองทำไม มองไปทางอื่นสิพี่ ตรงนี้ขี้อายขี้อายไม่ตายตายพี่ อย่าอย่ามอง มองอย่างว่ามันคือเสียเวลาดวงตาเสียเราเลี้ยวมองตาสาวๆสิมาเยอะจังมองก็ช่างยังบ่มีแฟนบ่มีคนควงแขนตัวใจไม่กล้ามาจองไม่ไปยังบ่ได้คู่หนูสิว่าไปอายใจน้องทุกควงเดินควงกับใครนั่นพี่ ดูสิมองเอามองเอาเดินควงแต่แฟนกับเขาไม่รักกับเรามามองทำไม หัวใจน้องนี้สะอื้นไม่รักคนอื่นมามองทำไม ใจร้ายไม่ว่าในไหนชอบอกชอบใจเชิญได้ทุกวัน ใครกันดูนั่นสิน้องชอบมองพวกเราจริงว่า มองได้ไม่กระพริบลูกตาแปลกใจจริงสินะ เรารางุนงง ลงเสียแล้ แนวชายผู้เก่งลงเสียงแล้วแนวชายผู้เก่งมองเดือดพังละคำไปเจ้าบ่สนนี่บนคนมาหลายคนมาที่จนคนรักไม่หล่นสมเสือเออเลยไว้ใจน้อยเกิดนายใจก็รักจะจ้องมองให้วันไหว หัวใจน้องนี้จากหากพี่ทำรักสายตามามองส่งท้ายสายตาเรืองรองไม่รักอย่ามองประเดี๋ยวต้อง โดนดี คนนี้หนีไปของคนใหม่ คนนี้หนีไปของคนใหม่ไม่สิไปเสือเจ้าคนเมาบ่จริงมันนับจริงหยดหัวไปก่อนบ่สวรรค์สไลด์สำใช้มองได้ใจได้ยินแล้วมาสะก่อนก่อนบ่ทันได้โตสิแกงได้จังใดขอบอกให้ไปแกงข้างมองมองบ่สนสไลด์สำใช้สิมาเยย สำใช้ สิมา เยย โอ้ยเรียชายสมัยไว้เลยเป็นทีมีระเบิดสำนักแล้วนะอาจนมา น้ำจากฟ้าก็เห็นอยากน้องน้องเห็นละอองไม่ควันในกลุ่มลบลิ้วผิวเนื้อไม่ใบลบผู้เปิดตองมาตกจากต้นน้ำยามของเงา เงาเงาจิต เงาจิตยิ่งคิดยิ่งมองแต่น้ำตาไหลนองกาวร้องกลางบ้านเก่ามา ดอกจานป่าเธอเดินสวยเสียสลวยมองไปงามตา ก็คอยเดินตามทุ่งนาแต่เล่มยาหากินภาคใต้ไอ้น้องนี้ไปน้องไอ้ไอ้น้องนี้ไปน้องไอ้หาได้กินบ่ได้บ่มีน้ำอยู่น้องคนก็ต้องรอแก้เข็นคนรถไปแถวลำทางซอยกันพุดน้ำน้ำคนแรกในทั้งใจเอาหนีน้ำจะขึ้นจะสีขันเดือนแจงของง่ายโจกร้ายสิจริงอีสานงามกระดานเนื้อกว่าภาคใดวันเที่ยวบ่เลยบ้านใหญ่เนื้อที่ไหลเข้าสู่เมืองกรุง ตุงตุงลูกตุงมาบังเสียงตุงให้บอกมีของแอนแตนสีเลือแตนฟังเสียงแคนบ้านใต้ว่าสาวเสียงแคนขนุกปากกลางมาเล่นสนามเก่าเป็นเลยเอาปีนี้ไม่เหมือนปีเก่าปีนี้ไม่เหมือนปีเก่าเป็นเงาเงาไม่หวนก็ใครสาวนะเอ่ยหัวใจแห้งเหี่ยวสาวนะเอ่ยหัวใจแห้งเหี่ยวเดี๋ยวมาก่อนอีป่าบ่มากลางเดียวฟังคิดบางครั้งว่าทรงคนที่ความกับมีคนรักแบบนี้บ่ทันแล เปลี่ยนแปลงและเป็นวันนา จนได้แดดเผาจนตายเป็นภายน้องว่าสงสารกันดานหาน้ำไม่ได้ ห่วงมากก็คือพี่ชายผู้จะไปทำงานเมืองกรุ กินอิ่มท้องเติมพี่น้องอยู่หลายเธอมีไหมไม่ห่วงคนกันนานที่ลูกให้แก่โรงงานเป็นผู้จัดการลืมน้องคนควายเดือนโอควายกับคนละมาฟังเอาเดือนโอควายกับคนมาฟังเอาเนี่ยผู้ใดจังเจ้าเนาะอายจังสิมึงเมื่อเสมอมันเอิดจากกันนะเมื่อเสมอมันเอิดจากกันดังยังว่าปานยังผูกมาชายบ่ขึ้นบาง ห่วงพี่ชาย มากเกินมา
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย กลายวันที่สิบสี่กุมภานางจำน้องจื้อเจ้าบ่ถือดอกไม้ละมาให้เสียหลังคิดบางครั้งละเฮานั่งคุยกันเคยหัวนุนตักละพักพิงอิงร่าง
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามครับ
นางจำได้หรือว่าลืมละนอสาที่เลยคือพ่อวันนั้นแด่ใคร
มานะครับกับคณะศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลำถวายครับ
หัวใจที่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันวาเลนไทน์
ขอได้รับความขอบคุณจากป๋าโก้สุริโยบันทาครับสวัสดีครับ
ดวงจิตและความคิด